สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่ก็ จะมาทาน นี่นะคะโมโรซิลเอสนะคะ เม็ดแดงนะคะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากหุ่นดีหุ่นสวย เอวบางร่างเล็กนะคะ ใครที่กำลังมองหาอาหารเสริมอยู่นะคะ Pimploy แนะนำตัวนี้เลยค่ะพลอยทานเองจริงๆนะคะ พลอยทานก่อนอาหารเช้าหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ก่อนไปวิ่งออกกำลังกายอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ทำให้หุ่นนะคะ ไขมันนะคะที่เป็นเซลลูไลท์ไขมันส่วนเกินนะคะ ลดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยเร่งเผาผลาญไขมันเลวได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะดูหุ่นนะคะ เมื่อก่อนอ้วนนะคะ น้ำหนักเกือบหกสิบโลนะคะ พอทาน โมโรซิลเอสไปนะคะ มีความรู้สึกว่าหุ่นเล็กลงนะคะ เอวบางนะคะ จากพุงหนาๆ พุงยุยยุยพุยพุยนะคะ ก็แบนราบขึ้นนะคะ ไม่เชื่อต้องลองค่ะ อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้า มาปรึกษาได้เลยนะคะ จะช่วยแนะนำบอกเคล็ดลับ ทำให้คุณผู้หญิงนะคะ หุ่นสวยหุ่นดีกลับมาแบบว่า เป็นคนใหม่อีกครั้งนะคะ เราอย่ายอมแพ้นะคะ ในเมื่อเราอ้วนได้เราก็หุ่นดีได้นะคะ เพียงแค่ใจเราสู้นะคะ แล้วก็บวกกับตัวช่วยดีๆแบบนี้นะคะ Pimploy ขอแนะนำเลยค่ะ ทานเองจริงๆค่ะ